สวัสดีครับผม แรงงานคนไกลบ้านก็คือเก่าครับผม ทำงานเก็บอาโวคาโดครับมื้อนี้ ก็สิเข้าไปกินข้าวแล้วครับผม นี่ครับผม อาโวคาโดก็พันธุ์นี้แหละครับผม เอสปินเกียวครับ โอ้ย ก็เมื่อยก็หยังอยู่ครับผม นี่ครับ เอสปินเกียว ก็หน่วยใหญ่อยู่เด้อครับ ดกอยู่ ดกอยู่ครับผม นี่ครับ เอสปินเกียวครับ ก็มากันสองคนครับ กับเพื่อน นี่ครับผม หน่วยใหญ่อยู่ครับ พันธุ์นี้ก็สิเก็บตามหลังพันธุ์หมากดีเนาะครับผม พันธุ์ที่สอง นี่ครับผม ก็ต้นบ่ใหญ่ครับ เพิ่นก็หากะปลูกเนาะครับผม เพิ่นหากะปลูก ปลูกบ่กี่ปีครับผม แต่ว่าได้เก็บหมากแล้ว นี่ครับ เพิ่นสิปลูกสับกันกับต้นหมากเกมครับผม นี่ครับ นี่ครับเพื่อนผมก็ได้ มากันสองคนครับ ถึงเวลาเข้าไปกินข้าวแล้วครับผม โอ้ย ก็เมื่อยก็หยังอยู่เนาะครับผม แรงงานคนไกลบ้านเนาะครับ อยากได้เงินเพิ่นเนาะครับผม ก็สู้เอาครับ โอ้ เข้าไปกินข้าวครับผมบัดนี้ ก็ไปนำกันครับผม เบิ่งบรรยากาศสองข้างทาง อีกมุมหนึ่งครับผม อีกมุมหนึ่งที่เป็นสวนเพิ่นปลูกใหม่ครับ ปลูกประมาณ 3-4 ปีนี่แหละครับผม นี่ครับ ประมาณ 3-4 ปี แต่ก็ได้เก็บลูกนะครับผม เพิ่นก็สิปลูกสับกันครับ เพื่อให้ผึ้งให้แมลงผสมเกสรกันครับผม ปลูกพันธุ์เดียวกันบ่ได้เด้อครับผม เพราะว่ามันสิบ่มีพันธุ์อื่นผสมเกสรกันครับ มันสิออกลูกบ่ดีครับผม บรรยากาศครับผม ฝั่งทางนี้ครับ เมื่อวานนี้ไปเบิ่งบรรยากาศฝั่งทางโคกใหญ่เนาะครับผม มื้อนี้มาเบิ่งทางโคกน้อยครับผม นี่ครับ เก็บสองคนก็ได้สองบล็อกครับ เกือบสองบล็อกแล้วครับ ครับผม บรรยากาศดูครับ เป็นเขาเป็นหยังนะครับผม ครับ แห้งแล้งครับช่วงนี้ เพราะว่าเป็นหน้าแล้งครับ ใกล้สิเข้าหน้าฝนแล้วครับผม ใกล้สิเข้าหน้าฝนแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ เพจเปิดใหม่ครับผม สวัสดีครับผม